PlayStation Essential กับราคา หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทรายปี ที่ดูแล้วในเดือนพฤษภาคมอาจจะไม่ได้หวือหวามากสักเท่าไหร่ หรือเปล่ากับตัวเกมที่มาให้เล่นกันฟรีๆ เรามาดูกันเลยนะครับกับตัวเกมแรก Grid Legends ตัวเกมแข่งรถที่มีมากหลากหลายภาค แต่ภาคนี้ก็คือภาคล่าสุดที่เพิ่งออกวาดลวดลายออกมา ตั้งแต่ช่วงเดือนกุมภาพันธ์ของปีที่แล้ว ก็ถือว่าเป็นตัวเกมที่ยังไม่เก่ามากสักเท่าไหร่กับ Grid Legends ซึ่งถ้าหากเพื่อนๆคนไหนที่ไม่ค่อยชอบเกมแนวแข่งรถที่มันไม่ได้มีการแข่งขันที่แบบสุดเวอร์วังอลังการอย่าง Burnout หรือแม้จะเป็น Need for Speed
Suspect spotted. They won't get away from
ก็อาจจะมองว่างั้นๆกับ Grid Legends แต่ตัวเกมนี้มันก็มีดีเหมือนกัน พอมาพร้อมตัวสนามแข่งทั่วโลกมากกว่าร้อยสนาม ตัวรถแข่งยี่ห้อแบรนด์ดังๆ ก็มากันพร้อมหน้า ภาพกราฟิกและเสียงเครื่องยนต์ที่ดังสุดเร้าใจ พร้อมด้วยตัวโหมดเนื้อเรื่องที่เข้มข้นยังก็ได้ดูภาพยนตร์เรื่องแข่งรถเรื่องหนึ่งเลยทีเดียว มันก็พอที่จะมาทดแทนสำหรับคนที่ชอบแนวสายซิ่งแบบเวอร์ๆได้บ้างนะครับ แต่ถ้าหากเพื่อนๆเป็นคนที่ชอบแนวการแข่งขันเกมแข่งรถที่ต้องใช้ฝีมือในการดริฟต์การเข้าโค้ง หรือแม้จะเป็นการโยกสับในการเปลี่ยนเกียร์ที่เป็นจังหวะชี้เป็นชี้ตาย ตอนระหว่างการแข่งขันเพื่อจะเข้าเส้นชัยให้ได้เป็นที่หนึ่งให้ได้นั้น Grid Legends ก็เป็นเกมแจกฟรีในสมาชิก PlayStation Plus Essential ที่ไม่เลวเลยทีเดียวนะครับ ถึงแม้ตัวคะแนนรีวิวจะไปเทียบกับ จี ที หรือตัวเกมตระกูล Forza ไม่ได้ก็ตาม กับในภาพรวม แต่มันก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้นนะครับ แล้วก็มาต่อกันที่เกมที่สอง กับตัวเกมที่ชื่อว่า Chivalry ภาคที่สองนะครับ ที่มันเป็นเกมเน้นแนวการต่อสู้สงครามในยุคกลางของทางทวีปฝั่งยุโรปเขานะครับ จากผลงานผู้สร้าง Torn Banner Studio ของประเทศแคนาดา ที่ก็มีตัวผลงานตัวเกมไม่ได้มากนัก ให้ออกมาสู่สายตาชาวโลก แต่ตัวเกมที่เคยฝากผลงานไว้ อย่างตัว mod ในตัว Half-Life สอง มันก็ดังเป็นพลุแตกเมื่ออดีตมาแล้วนะครับ และตัวเกม Chivalry ก็ยังเคยได้รับรางวัลหมวดเกมอินดี้กับ Chivalry Medieval Warfare กับสื่ออย่าง IndieDB ก็ถือว่าเป็นตัวค่ายเกมที่ไม่ธรรมดา กับการสร้างผลงานให้มีผลลัพธ์ออกมาให้สนุก และถูกจริตกับผู้เล่นเกม ที่ชอบแนวบุกทะลวงสไตล์สมรภูมิรบ แอคชั่นมันๆ กับยุคสมัยสงครามยุคโบราณ ที่มีแค่ดาบ หน้าไม้ ขวาน กระบอง แถมเพื่อนๆก็สามารถที่จะเลือกเล่น ว่าจะเล่นในมุมมองของบุคคลที่หนึ่งหรือบุคคลที่สาม แต่ตัวความมันสะใจยังไม่หมดเท่านั้นนะครับ เพราะตัวโหมด multiplayer หรือออนไลน์นั้น ทั้งเพื่อนๆจะได้สนุกกับการเล่น ที่จะฉายเดี่ยว หรือลุยตัวคนเดียว ก็คงจะไม่ใช่วิธีที่ถูกมากนัก เพราะทุกอย่างต้องทำเพื่อทีมในการจะคว้าชัยชนะให้ได้ ก็ถือว่าเป็นตัวเกมที่เล่นได้สนุกออกรสออกชาติ ที่ดีที่หนึ่งเกมหนึ่งเลยทีเดียวนะครับ ถึงตัวคะแนนรีวิวจะไม่ได้สูงลิ่ว แต่มันก็มาด้วยความมันและเร้าใจ ในตัวโหมด multiplayer ได้เช่นกัน ถ้าหากเล่นกับเพื่อนฝูงที่รู้จักด้วยแล้ว ไม่แน่อาจจะดูเกมแนวสงครามเหมือนจริง อย่าง Call of Duty ก็ได้เช่นกัน กับ Chivalry ภาคที่ สอง และเราก็มาปิดท้ายกับตัวเกมที่ สาม นะครับ ที่ชื่อว่า Descender เกมปั่นจักรยานที่ใส่ท่วงท่าผาดโผนได้อย่างใจนึก ไม่ต้องไปเจ็บตัวกับสนามจริง ด้วยการแข่งขันแบบสนาม downhill กับทีมผู้สร้างชาวดัตช์อย่างสตูดิโอ Red Squid มันก็เล่นได้แบบสบายๆ ในช่วงวันหยุดที่ไม่รู้ว่าจะเล่นเกมอะไรดี ถ้าหากหยิบจับตัวเกมแข่งจักรยาน อย่าง Descender นำมาเล่นมันก็ชิลๆได้เหมือนกัน และตัวเกมทั้ง สาม เกมนี้ ไม่ว่าจะเกมแข่งรถอย่าง Grid Legends เกมแนวต่อสู้บุกป่าฝ่าดงสุดมันอย่าง Chivalry ภาคที่ สอง หรือจะเป็นตัวเกมแข่งกีฬาอย่างตัวเกมปั่นจักรยาน Descender ก็พร้อมที่จะให้เพื่อนๆ ได้กดรับตัวเกมกันไปแบบฟรีๆ กับสมาชิก PlayStation ตัวแพ็กเกจสุดคุ้มอย่าง Essential กับตัวเดือนพฤษภาคมนี้จะถูกใจหรือไม่ถูกใจยังไง ก็มาบอกกันได้นะครับ ส่วนในครั้งนี้ผมเองก็ต้องขอตัวลากันไปก่อน และพบกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีครับ